ดีค่ะ วันนี้เราพาแอลฟามากินซูชิอีกแล้วนะคะ มาเลือกกันว่าเราสิกินอหย่างอีกเรามาอีกร้านหนึ่งนะคะเนาะ อะไรกุ้ง เอาสิ
Jamen, der er så sådan her.
เนี่ย
Men jeg tager bare lige flere, for det er jo kun én,
โซบะทาจุ
to, sådan der.
เนี่ยอีกครับ แอลฟาเลือกเองนะคะ ร้านอยู่แบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาเลือกกันก่อนเนาะเรามาเลือกกันคล้ายๆร้านนั่นล่ะ มาค่ะสิเปิดน้ำให้แอลฟาเด้อไอ้คลา
Mm.
หนึ่งสองสาม
Hold den med. Det er fint.
ปุ่ม เอา
Fancy glas.
โอ้บ่ธรรมดาวะ ของแสบเขาจัดจานไม่สวยน่ะ
Jeg har også lige taget den derfra.
ใช่ไหม หรอแอปเปิล เออ ในรูปสวยสวยออกมาแค่เนี้ย <laughs> กุ้งไม่เหมือนร้านนั้นนะลูกเนาะ แต่ก็ได้อยู่ใช่ไหม อร่อยไหม
Mm.
แต่ก็ยังขาดซอสใช่ไหม
Jeg lige på. Jeg synes, den anden butik smagte lidt bedre.
โอเค ฟินเนาะวิหาโพยหนึ่งโอเค จะโชว์การกินซูชิของนางนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ร้านนี้กับร้านนั้นอันไหนเดียวกัน แอลฟาเขาจะกินซูชิใส่วาซาบินะคะ เอาลอง หนึ่งสอง คำ โน
Du skal sige sammen.
หนึ่งสองสาม
Ha.
ปิดจมูก ปิดจมูก มันจะขึ้นจมูก มันจะขึ้นจมูก ปิดจมูกเอาไว้ ปิด <laughs> ปิดจมูกเอาไว้ เพราะมันจะขึ้นจมูก <laughs> นั่นแหละ เห็นไหมมันจะไปบำรุงสมองลูก มันจะไปบำรุงสมอง วาซาบิมันจะไปบำรุงสมอง
Uha.
โอ้แฮอร่อยไหมเผ็ด รอบนี้สั่งเยอะตะกะ
What the flip, mor?
รอบนี้อร่อยสิ
Jeg vidste ikke lige, at du ville give så meget.
เอาเลย
Mor, du ved godt, jeg
มากินที่ร้านนี้นะ ซูชิทาคุมิ บอกว่าเขาบ่สุกไปน้อง ไปต่อไม่ได้นะคะ แล้วชิ้นสุดท้าย สวยรวยฉลาด กาแฟด้วยนะกับไอติมเห็นไหมเนี่ย บ้านแล้ว อ้าว คนลุกก่อนจ่ายเงิน Du skal betale.
อาหารค่ะ King China ติ๊ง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  King China ติ๊ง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 จ้า